ตื่นเช้ามาก็นั่งเล่นโทรศัพท์ เมื่อคืนฝนบ้านเราตกแฮงอยู่เดะเนาะ นางอยู่คนละมุมค่ะ อันนี้นางอยู่ตรงเฉลียงข้างบ้าน ฝนตกเมื่อคืน เดี๋ยวตื่นขึ้นมาเพิ่นก็สิไปนาบัดทีนี้ไปเบิ่งงัวอยู่นา เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกแรง น้ำอยู่บ่อปลาก็หลายขึ้นค่ะ เมื่อคืนฝนตกแรงหลาย ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ โอ้ย ต้นไทรเกาหลีก็สิได้ตัดอีกแล้ว งามอีกแล้ว เราก็ตัดหว่างใดนี่ ตัดไปแป๊บๆก็งามอีกแล้ว พระอาทิตย์ก็ตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดงานอีกแล้ว สามีเพิ่นก็ตื่นก่อน เราตื่นขึ้นมาได้แป๊บหนึ่งเพิ่นก็ไปนา ป่า นาก็คนละอำเภอค่ะ แต่ว่าก็อยู่ติดกันนี่ล่ะ ห่างไปบ่กี่กิโลดอกประมาณสามกิโล ถึงจะได้สามสี่กิโล ขับรถไปได้ ขับรถไปได้ฮอดนาเลย ถึงนาเลย นี่ค่ะฝนตกมื้อเช้านี้ น้ำอยู่นำถนนหนทางก็มีเต็มไป เพราะว่าถนนมันแบบ ตรงกลางสูงตรงขอบมันต่ำเนาะ มาเบิ่งหนองน้ำหน้าบ้านค่ะ ว่ามันเป็นจั่งใด โอ้ย ตกแรงคัก เสียงฟ้าก็แรงนำค่ะ เมื่อคืนนี้ก็เลยแบบ แยกบ่ออกเสียงฟ้าเสียงฝนจักอันใดแหน่